우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떻게 해요 나.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับจุ๊บและรายการแนะถิ่นกินเที่ยวอีกครั้งทางช่อง 20 เสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีนะคะในสัปดาห์นี้จุ๊บพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านkun kun coffee house ค่ะเขาบอกว่าที่ร้านนี้มีกาแฟอร่อยๆให้เราได้ลองชิมกันแถมยังมีเค้กสูตรพิเศษนะคะให้เราได้ลองทานกันอีกด้วยจะพิเศษยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
내게 다가와 내 품에 안겨봐. 제발 내 곁에 있어줘. Tonight 우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떻게 해요 나. 우리 사이 어떻게 하죠? 말해봐도 웃지 않는 너, 널 해봐도 웃지 않는 나. 나는 정말 어떻게 해요 난 아직 너를 원해요. 아무 상처 없이 그저 예전처럼 우리 웃어볼까요? 난 정말 너 없이는 안 되겠어요. 혹시 이별이란 말은 꺼내지도 마요. Tonight 우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떻게 해요?
ค่ะขณะนี้นะคะจุ๊บก็อยู่กับคุณติ๊กเจ้าของร้านkun kun coffee house นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณติ๊กคะช่วยแนะนำตัวกับทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะธนิตาจิตขุนทศค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะหลายๆคนก็คงอยากทราบนะคะถึงความเป็นมาของทางร้านนะคะว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง
ค่ะในส่วนเรื่องความเป็นมาหรือว่าการก่อตั้งร้านนี้ก็คือว่าจุดสำคัญเลยก็คือว่า1ทำเลที่ตั้งของบ้านตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้มีอาชีพแล้วก็ดูแลลูกลูกชาย
ดูแล ลูกชายด้วยนะ
ค่ะ <chuckles>
줄 몰랐 어.
คะ
네가 변해도 잘 살 거라 믿었는데 내가 그럴 리가. 약한 놈이라 기대해야 되는데 그럴 수가 없을까. 너무 서러워. 난 걸었어. 네가 있는 곳으로 다시 나와 함께 걸어줘.
ค่ะส่วนร้านกาแฟของเราร้านkun kun coffee house เนี่ยมีอะไรไว้คอยจำหน่ายบริการให้ลูกค้าได้ทานบ้าง
ค่ะส่วนตัวกาแฟเองจะมี2ประเภทนะคะจะเป็นกาแฟพรีเมียมแล้วก็กาแฟธรรมดา
ค่ะ
ส่วน ที่ไม่ใช่กาแฟก็จะเป็น ชาเขียวที่ขายดีชาเขียวนมสดชาเขียวมะนาว
ค่ะ
ชามะนาวชานมค่ะ
ค่ะกาแฟพรีเมียมเนี่ยมีความแตกต่างจากกาแฟธรรมดายังไงบ้างคะ
แตกต่างค่ะพรีเมียมเนี่ยราคาเม็ดกาแฟจะสูงกว่า
สูงกว่า
ค่ะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหรือรสชาติมันจะค่อนข้างดีกว่ากลิ่นก็จะหอมกว่า
ค่ะ ค่ะซึ่งลูกค้าหลายๆคนก็ติดใจกาแฟพรีเมียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและในส่วนของคุณผู้ชมที่ไม่ทานกาแฟในร้านเราก็มีสมูททีหรือน้ำประเภทโซดาไว้คอยบริการด้วย
มีค่ะจะมีกีวีโซดาสตรอเบอรี่โซดาแล้วก็แอปเปิลโซดาสมูทตี้ก็จะเป็นเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีกีวีมีสตรอเบอรี่มีแอปเปิล
ค่ะ
ซึ่งจะใช้ผลไม้สดเท่านั้น
ค่ะ
내게 다가와 내 품에 안겨봐. 제발 내 곁에 있어줘. Tonight 우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떡해요. 나 우리 사이 어떻게 하죠? 말해봐도 웃지
เอาล่ะมาพูดถึงไฮไลท์ของทางร้านบ้างเห็นบอกว่ามีเค้กอร่อยมากไว้คอยบริการคุณผู้ชม ค่ะ
ค่ะ
เค้กตัวนี้พิเศษยังไงคะ
ความพิเศษของเค้กก็คือว่าวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นทุกชิ้นเลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วโรงงานที่ผลิตเนี่ยจะนำเข้า
อืม
ส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสดเองที่เขาเอามาใช้ทำ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นการล่องไปเอาเอง
ค่ะเห็นบอกว่าร้านที่เราสั่งเค้กมาเนี่ยเป็นร้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ น้อยร้านที่จะสามารถนำเค้กตัวนี้มาจำหน่ายได้
ค่ะเป็นร้านที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
พอสมควรเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
การที่จะไปเอามาได้เนี่ยค่อนข้างยากมากเพราะว่าเค้กเขาเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เขาจะให้เพียงจังหวัดละหนึ่งที่เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือแบรนด์คิดถึง
คิดถึงเบเกอรี่ค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เป็นคอเค้กนะที่ชื่นชอบในการทานเบเกอรี่ก็จะรู้ว่าแบรนด์คิดถึงเนี่ยเป็นเค้กที่อร่อยมากๆอยากจะให้คุณติ๊กนะคะแนะนำเค้กสัก2-3ชนิดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันว่ามีชนิดไหนที่เราอยากจะแนะนำมันเป็นพิเศษ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วตัวที่เป็นพื้นฐานที่ลูกค้าจะชอบทานก็จะเป็นตัวอัญชันลูกตาลอ่อนใบเตยลูกตาลอ่อนใบเตยฝอยทอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ของร้านนี้เนี่ยตัวเอกจะเป็นพวกเค้กใบเตยทั้งหลายค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นเคปเค้ก ที่ลูกค้าค่อนข้างที่จะนิยมในการรับประทานแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ทุกชิ้นค่ะมีความอร่อยที่แตกต่างกันแต่รับรองว่าอร่อยทุกชิ้นแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะเนื่องจากว่าตัวเค้กชิ้นนี้นี่อร่อยมากๆซึ่งเราก็สั่งมาใหม่บ่อยแค่ไหนคะ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมาใหม่ทุกวันอังคารและเสาร์นะคะ
ค่ะแต่เท่าที่สังเกตนะคะรู้สึกว่า หลังจากเค้กมาลงเพียงวันเดียวหรือ2วันเค้กก็เริ่มจะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะบางรอบเนี่ยอาจจะวันเดียวด้วยซ้ำไปลูกค้าต้องมาแต่เช้าหรือว่าอาจจะมีโทรสั่งจองไว้แล้วเราก็จะแยกไว้ให้ก็มีค่ะ
나는 정말 어떡해요 난.
너 정말 요즘 왜 그래? 내가 미워서 자꾸만 화내서 이제 싫어진 거야. 다시 아무렇지 않게 웃으며
ค่ะได้กาแฟมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเลือกเค้กมาทานกันดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเค้กร้านนี้หมดไวมากเพิ่งสั่งมาเมื่อวานเหลือแค่นี้เองค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาลองทานโรกะทิรวมนะคะแล้วก็งามอย่างไทยค่ะ
정말 어떡해요 난 아직 너를 원해요. 아무 상처 없이 그저 예전처럼 우리 웃어볼까요? 난 정말 너 없이는
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขนมที่เราจะเอามาเทสให้ท่านผู้ชมได้ลิ้มรสดูแล้วก็ลองดูรูปลักษณ์มันว่ามันเป็นยังไงก็คือว่าโลกะทิรวมค่ะส่วนอันนี้เนี่ยโลกะทิรวมเนี่ยจะมีรสใบเตยอัญชันมะพร้าวแล้วก็ส้มนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ
อันนี้เขาเรียก
อันนี้คือชื่อของเขาคืองามอย่างไทยค่ะงามอย่างไทยเนี่ยติ๊กเป็นคนชอบทานแล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาก็คือว่าจะเป็นฝอยทองและที่ขอบสีเขียวเนี่ย จะเป็นสังขยาที่อบเทียนแล้วเวลาเราทานเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหอม
ค่ะ หอมแบบไทยๆ
แบบไทยๆค่ะส่วนเป็นเครื่องดื่มนะคะก็ตัว present เนี่ยก็จะเป็นชาเขียวนมสดกับกาแฟนะคะอันนี้คาปูชิโน่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
둘 이제 어색해진 남남 언제 이렇게 꼬이게 된 건지 이제는 기억도 안 나.
อันนี้คือ งามอย่างไทย
งามอย่างไทย
잘 살 거라 믿었는데 내가 그럴 리가. 약한 놈이라 기대야 되는데 그럴 수가 없을까. 너무 서러워.
หอมค่ะหอมฝอยทอง
난 걸었어 네가 있는 곳으로 다시 나와 함께 걸어줘.
อันนี้ไล่ชิมไปเลย
อร่อยหอมนุ่มเนื้อเค้กนิ่มมากๆค่ะ
นิ่มมากเลยอันนี้เนื้อเค้กจะนิ่มมากเลยค่ะ
제발 나를 떠나지 마요. 내 마음은 그대로인데 지금 잠시 힘들 뿐인데 우리 사이 어떻게 하죠? 우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떻게 해요 난.
너 정말 요즘 왜 그래? 내가 미워서 자꾸만 화내서 이제 싫어진 거야. 다시 아무렇지 않게 웃으며 내게 다가와 내 품에 안겨봐. 제발 내 곁에 있어줘. Tonight 우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떻게 해요 나.
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากลองชิมเค้กหรือว่าอยากจะสั่งเค้กสามารถโทรมาติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ สามารถโทรมาติดต่อได้เบอร์ 088 ค่ะ 562 6531 ค่ะ
ค่ะหรือว่ามาลองชิมที่ร้านได้บริเวณที่ตั้งของร้านค่ะคุณติ๊ก
ค่ะ บริเวณที่ตั้งของร้านนะคะ จะอยู่หน้าหมู่บ้านสิทธิลม 4 ค่ะ วงแหวนรอบในตัดใหม่ ซึ่งจะอยู่ทางขวามือของแยกกกต.ค่ะ
ค่ะ
ทางออกไปโพนทองนะคะ
ค่ะ
เลี้ยวมาทางขวามือจากสี่แยกเนี่ย ตรงมาสักประมาณ 500 เมตร จะอยู่ทางขวามือค่ะ
ค่ะโทรมาสอบถามได้นะคะคุณผู้ชมถ้ากลัวว่าเค้กจะหมดก่อนนะคะโทรมาได้ว่าเค้กมาลงวันไหนนะคะก็เดี๋ยวคุณติ๊กก็จะจัดเตรียมเค้กไว้ให้คุณผู้ชมได้ลองทานกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณติ๊กมากๆที่มานั่งพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการแนะถิ่นกินเที่ยวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะจุ๊บและคุณติ๊กต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
우린 둘이자 하나 이젠 둘이자 어색해진 난 언제 이렇게 꼬이게 된 건지 이제는 기억도 안 나. 나는 말야 이렇게 타락할 줄 몰랐어. 네가 변해도 잘 살 거라 믿었는데 내가 그럴 리가. 약한 놈이나 기대야 되는데 그럴 수가 없을까. 너무 서러워. 난 걸었어 네가 있는 곳으로. 다시 나와 함께 걸어줘.
우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떡해요 나. 우리 사이 어떻게 하죠? 나를 봐도 웃지 않는 너, 너를 봐도 웃지 않는 나. 나는 정말 어떡해요 난. 제발 나를 떠나지 마요. 내 마음은 그대로인데 지금 잠시 힘들 뿐인데 우리 사이 어떻게 하죠? 우리 사이 어떻게 하죠? 자꾸 화만 내는 그대가 이제는 더 지쳐가네요. 나는 정말 어떻게 해요 난.너 정말 요즘 왜 그래? 내가 미워서 자꾸만 화내서 이제 싫어진 거야. 다시 아무렇지 않게 웃으며 내게 다가와 내 품에 안겨봐. 제발 내 곁에.